สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ B M FARM ของเราขอนำเสนอเมนูไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบนะครับ ใบกะเพราก็เป็นผักที่เราปลูกได้เองในบ้านนะครับ มีกระถางสักใบก็สามารถปลูกได้เองนะครับ ปลูกไว้ในบ้านได้ วัตถุดิบของเราก็จะมีหนึ่งนะครับ ไข่เยี่ยวม้า สองนะครับ หมูสับประมาณร้อยกรัม สามนะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ ใบกะเพรา แล้วก็พริก แล้วก็กระเทียมนะครับ พริกกับกระเทียมเราก็เอาไปโขลกให้หยาบๆนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราก็จะมีการทอดใบกะเพรากรอบก่อนด้วยไฟอ่อนๆนะครับ อย่าใช้ไฟแรง หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเอาไข่เยี่ยวม้าที่เราต้มแล้วนะครับ มาทอดด้วยไฟอ่อนๆเหมือนกันนะครับ โดยสังเกตดูว่าสีของไข่เยี่ยวม้าเนี่ยจะเป็นสีเหลืองทองนะครับ เราก็เอาขึ้นได้ อันดับต่อไปนะครับ เราก็จะผัดหมูให้สุกก่อนนะครับ หมูสับของเราผัดให้สุกนะครับ ใช้ไฟปานกลางนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่พริกแล้วก็กระเทียมนะครับ ผัดนะครับ ให้หอมนะครับ หอมพริกกับกระเทียมขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมีการปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาประมาณครึ่งช้อนช้อนโต๊ะ น้ำตาลประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ใบกะเพราผัดให้หอมนะครับ ก็ผัดไปสักพักหนึ่งนะครับ ใบกะเพราของเรามันก็จะยุบตัวลงนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอม ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาทำการจัดจานนะครับ นะครับ จะราดไข่เยี่ยวม้าทอดเลยก็ได้ หรือว่าจะใส่ถ้วยแล้วก็ค่อยตักแบ่งไปก็ได้นะครับ พร้อมรับประทาน สำหรับไข่เยี่ยวม้าของ B M FARM นะครับ มีจำหน่ายที่
เซ็นทรัลอุบล ตลาดจริงใจโรบินสันสุรินทร์ ท็อปโรบินสันบุรีรัมย์ และช่องทางออนไลน์ทั้ง Shopee และ Lazada และพบกันในคลิปต่อไป ถ้าคุณชอบเรื่องเป็ดไข่และไข่เป็ดเราใจตรงกัน